เอาละครับผมก็สวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำนะครับผมวิธีการผ่านเจ้าบอสนะครับผม raid boss ปะวะของทางด้านควีนนะครับผมเป็น raid boss ตัวล่าสุดเลยนะครับที่เพิ่งเข้ามานะครับทั้ง2เซิร์ฟเลยทั้งเซิร์ฟ Japan แล้วก็เซิร์ฟ Global นั่นเองครับจริงๆมึงรวมเซิร์ฟกันเลยก็ได้นะแล้วก็เป็น Global ให้หมดเลยนะกูจะได้แบบว่าอ่านภาษาอังกฤษง่ายหน่อยอ่าน Japan อ่านโคตรยากเลยนะครับผมก็มาดูนะครับทีมที่ผมใช้ผ่านนะต้องบอกว่าเป็นทีม ยังไงดีอ่ะเป็นทีมที่แบบ ไม่คิดไม่รู้เหมือนกันนะว่าเพื่อนๆจะมีตัวละครหรือเปล่าเพราะว่าตัวละครที่ใช้อ่ะมันค่อนข้างที่จะ fix ทีมนิดนึงนะครับผมก็ไม่ไรดูเป็นแนวทางก็ได้แล้วเราก็ลองไปปรับให้เข้ากับทีมของเราแล้วกันนะครับผมแน่นอนนะครับว่าอุ้ยไปเลยนะ เพื่อนผมแนะนำนะครับให้หาเพื่อนที่เป็นควีนเท่านั้นนะครับเพราะว่าทีมนี้ต้องเล่นคู่กับควีนนะครับเพราะว่าผมมีคิงตัวเดียวนะครับควีนผมไม่มีผมก็ต้องใช้คิงนะครับเพราะว่ามัน combo คู่กับควีนได้นะครับลูกทีมก็จะประมาณนี้เลยนะครับตัวละครหลักๆนะครับนี่แม่งก็หลักทุกตัวแต่สามารถที่จะหาตัวทดแทนได้อยู่เหมือนกันถ้าคุณเล่นทีมนี้นะตัวแรกนะดูก่อนเลยนะครับตัวแรกก็คือคิงที่เป็นกัปตันทีมนะครับผมแล้วก็ support ผมแนะนำให้เป็นแจ็ค บอสตัวฟรีที่มีฟาร์มอยู่ในณขณะนี้เพราะว่าสิ่งที่เราต้องการจากแจ็คคืออะไรครับเมื่อคิงกดท่าไม้ตายแจ็คจะออกมาลดสถานะเกราะของศัตรูตัวนั้นนะครับลดไป 80% นะครับเพราะว่าก่อนถึงบอสอ่ะไอ้รองบอสมันจะมี buff สถานะเกราะนะครับทำให้เราตีมันค่อนข้างเข้าค่อนข้างที่จะยากนะครับแต่คิงจะออกมาลด เกราะตัวนั้นถึง 80% เลย1 turn เพราะฉะนั้นสำคัญมากนะครับตัวต่อไปเจ้านกฮูกตัวนี้จริงๆเจ้าตัวนี้สามารถที่จะ หาตัวละครตัวอื่นมาแทนได้นะครับต้องบอกว่าหาตัวละครตัวอื่นมาแทนได้นะครับผมเอามาล้างสถานะใบกับสถานะโล่เอ้ยทุยสถานะโซ่2สถานะนี้นะครับหาตัวอื่นก็ได้ที่มีความสามารถในการล้าง แนะนำให้ล้างสัก4 turn ขึ้นไปจะดีมากเลยหาตัวอะไรมาแทนก็ได้ถ้าไม่มีก็เอาตามผมไปก็ได้ตัวต่อมาคือ6ล่องนภา2พี่น้องมันใช่พี่น้องป่าวะ นะครับผม นะก็มีความสามารถในการเปลี่ยนตัวแล้วก็ buff chain นะครับแล้วก็ด่านสุดท้าย ของ ตัวนี้สำคัญมากเพราะว่าจะทำให้ทีมของเราสร้าง damage ได้ค่อนข้างที่จะรุนแรงเพราะฉะนั้นเธอคนนี้ก็สำคัญอยู่ดีเนาะถ้าใครไม่มีก็อาจจะต้องหาตัวที่ buff effect อะไรไปมากกว่านี้หรือ buff ล็อก chain ให้มากกว่านี้เพราะฉะนั้นไม่น่าจะเอาลงนะเพราะว่าบอสมันเรื่องค่อนข้างที่จะเยอะนะครับผมเนาะ support อะไรก็ได้เหมือนเดิมตัวนี้ เบสครอบครัวของเขานะครับถามว่ามีเอามาทำอะไรเอามาทำหน้าที่ในการที่จะล้างโล่ทั้ง2อย่างเลยเพราะบอสจะมีโล่2อย่างคือโล่สีลุ้งแล้วก็โล่ที่มันเป็นรูปเหมือนโดนผ่าเนี่ยมันจะมี2สถานะนี้ถึง5 turn เลยนะเพราะฉะนั้นเบสอ่ะมันมีความสามารถในการล้างอันนี้ออกไป5 turn ซึ่งพอดีเลยนะครับแล้วก็เปลี่ยนลูกแก้วด้วยอันนี้โคตรดีเป็นตัวละครที่ผมมองว่าโคตรดีเลยนะครับผมของสายแว่นกับสายปืนเนี่ยโคตรดีแจ่มมากๆเลยนะครับตัวนี้แนะนำเลยนะครับใครไม่มีก็พยายามหาตัวที่สามารถล้างสถานะออกไปก็ได้นะไม่จำเป็นต้องเหมือนผมโซโล่โอ้โหจริงๆไม่สำคัญทั้งทีมโซโล่เป็นตัวหนึ่งที่ค่อนข้างสำคัญเลยนะเพราะว่าสามารถที่จะ ลด cooldown ตัวละครสีเขียวปะใช่วะ ใช่นะครับลด cooldown ตัวละครสีเขียวไงเพราะในทีมเราอะ เราจะโดนลดถ้าไม่ตายไงเพราะฉะนั้นต้องมีโซโลไปลดเนาะแล้วก็ซันจิก็สำคัญอีกแล้วนะครับคู่เพื่อนรักของโซโลนะครับผม ability support up ให้เต็มนะครับเพราะว่าเราจะมาลด debuff ใบกับตันนั่นเองนะครับผมแล้วทีมก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมใครที่มีทีมเหมือนผมเป๊ะๆก็สามารถที่จะจัดไปได้เหมือนกันนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดู step การเล่นในด่านจริงดีกว่าว่าผมมี step ในการเล่นอย่างไรบ้างนะครับโอเคไปกันเลย เอาละครับผมเรามาดูในสถานการณ์จริงกันบ้างดีกว่านะครับว่าแต่ละ step นั้นน่ะจะต้องเป็นอย่างไรบ้างนะครับผมมา ไปกันเลยนะครับด่านแรกๆก็เหมือนเดิมเลยนะฮะไม่มีอะไรสำคัญมากนะครับนอกจากการที่เราจะต้องดอง <laughs> turn นะครับเกมที่สุดเขาเรียกว่าอะไร ดองดีมีชัยไปกว่าครึ่งนะครับก็ตีไปเรื่อยครับพยายามเก็บลูกน้องในไอตัวข้างหลังไปให้หมดนะครับให้เหลือแต่ไอพวกเต่าพวกนี้เนาะก็แหละ ทีนี้เราก็จะสบายแล้วนั่นเองนะครับฟาร์มเขาเรียกว่าฟาร์ม level skill นะครับซึ่งเป็นพื้นฐานของการเล่นเกมนี้อยู่แล้วนะครับผมแล้วก็ฟาร์มไปด้วยเดี๋ยวตอนนี้ผมจะ skip ไปเลยนะครับไปจนถึงตอนที่น่าจะต้องอธิบายแหละผมก็จะประกอบไปถึงตอนนั้นเลยนะครับโอเค bye โอเคครับผมเรามาดูเขาเรียกว่าอะไรไม่ใช่รองบอสนะครับเป็นแค่แบบว่าตัวกากานะครับที่มาเป็นแบบพวกกรวกนะครับต้องบอกอย่างนี้ตรงนี้เราก็ไม่มีนะครับหมุนลงมานะครับทางด้านมันชื่ออะไรผมลืมแล้วหกร่องนภานะครับหมุนลงมาเพื่อให้ทำการ buff ค่า chain ได้นะครับเพราะเราต้องใช้ความสามารถนี้ในการที่จะ boost พลังโจมตีนั่นเองนะ โอเคครับ มา ถ้าเกิดเราตีมันไม่ตายใน turn เดียวนะครับมันจะทำให้ buff แบบว่าไม่ค่อยออกลูกแก้วตรงสีนั่นเองนะครับซึ่งผมมองว่าตรงนี้ก็ไม่มีอะไรนะ <laughs> ต้องบอกว่าไม่มีอะไรเลยนะครับผมหมุนลงมาเป็นหกร่องนภาชื่ออะไรผม <laughs> ลืมอีกแล้วนะครับแล้วก็หมุนลงมานี่พยายามแล้วกันนะครับหมุนให้มาเป็นตัวสีฟ้านะครับแล้วก็เป็นตัวสีเหลืองตามนี้เลยนะครับตรงนี้ก็มีอะไรแล้วตีไปเลยครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องทำการหมุนลูกแก้วตอนเข้าไปในด่านนี้ครับสำคัญมากนะครับตรง step เมื่อกี้นะฮะผม โอเคครับโดนปิดกั้นทำโดนใบนะครับ แล้วก็โดนโซ่ครับตรงนี้สำคัญอีกนะครับอย่างที่บอกตั้งแต่ตอนต้นคลิปเลยนะครับเราต้องใช้เพื่อน support ทางด้านของซันจิคุงนะครับกับเพื่อนรักของเขานะครับโรโนอาโซโลนะครับทำให้เมื่อตัวละครนะครับผมโดน debuff นะครับประเภทพวกโซ่แล้วก็กันท่าไม่ตายเอ้ยยิงโดนแค่กันท่าไม่ตายนะถ้าจำไม่ผิดอะซันจินะครับจะออกมาล้างสถานะออกไปทั้งหมด2 turn นั่นเองนะครับผมตรงนี้ถ้าใครไม่มีอาจจะต้องจัดทีมอีก step หนึ่งนะครับก็คือสามารถวิธีนี้มันสามารถทำได้นะครับก็คือเปลี่ยนไอ้ตัวเนี้ยไอ้ตัวนกฮูกที่มีมือหมวกไอ้ตัวเนี้ยมันเป็นตัวละครบอสฟรีไงผมไปฟาร์มมาแล้วเอามาใช้ด่านนี้นะครับ ไปเป็นตัวที่สามารถล้างสถานะโซ่กับล้างใบออกไปนะครับก็คือล้างใบต้องหาตัวที่ล้างประมาณ5 turn แล้วก็ล้างโซ่ด้วยนะครับต้องหามาในทีมเนาะแทนถ้าเกิดว่าไม่มีซันจินะครับผมเนาะก็แล้วก็ตอนนี้ก็ตีไปรอบนึงครับ โอเคครับผมให้มันตีมานะครับโอเคไม่เป็นไรพอมันตีมาเสร็จแล้วใช่ไหมครับมันก็จะ debuff อีก เอาลูกแก้วเราหายหมดเลยนะครับด่านนี้อย่างที่บอกเลยคือความสำคัญของโรโนอาโซโลนะครับจะทำการลด cooldown นะครับตัวละครประเภทสีเขียวว่าถ้าจำไม่ผิดเนาะมันจะลดได้นะครับโซโลตัวนี้เป็นอีกตัวละครหนึ่งที่เพื่อนๆต้องปลด ability ของเขาให้เต็มนะก็คือปลด potential ของเขาแหละไปอัพลูกแก้วให้เรียบร้อยนะครับเพราะว่ามันจะได้ย้อนท่าไม่ตายของโซโลได้ไง เป็นไงครับเรียบร้อยครับโซโลทำการเพิ่มเลเวลท่าไม่ตายของเพื่อนในทีมกลับมาแล้วครับหลังจากนั้นผมก็ใช้เจ้านกฮูกเนี่ยครับผมล้างสถานะโซ่แล้วก็ใบออกไปนะครับปึ๊บ โอเคนะครับประมาณนี้เลยนะฮะผมก็ ต่อไปนะครับผมได้เวลาแล้วครับหมุนลงมาหนึ่งที โอเคใช้ skill ของทางด้าน กูลืมชื่อ <laughs> ควีน ปรับพลังโจมตีครับ โอเคคิงไปใช้หมดเลยครับตอนนี้ใช้หมดเลย พอดูนะครับพอคิงใช้ท่าไม่ตายนะครับอ้าวแจ็คออกมาลดสถานะลดเกาะของศัตรูลงไป 80% นะเพราะฉะนั้นแจ็คตัวนี้เป็นอีกตัวหนึ่งที่เป็น key man สำคัญนะครับแล้วเป็นบอสฟรีอยู่ณตอนนี้เลยนะครับให้ไปฟาร์มเก็บมานะคลิปผ่านด่านของแจ็คผมก็ทำมาเรียบร้อยแล้วนะครับเอาแจ็คมาคู่กับคิงนะเป็น support เมื่อเรากดท่าไม่ตายของคิงแจ็คก็จะออกมาลดเกาะของศัตรูนะครับลงไป 80% นั่นเองครับโคตรดีต้องบอกว่าเป็นตัวละครที่ค่อนข้างที่จะดีมากเลยนะครับผมหลังจากนั้นก็หมุน skill ลงมาเพื่อ buff chain นะครับผมกด skill ลากลงมาของควีนแจ็คควีนควีนกูงงหมดแล้วนะครับชื่อ เพื่อปรับลูกแก้วทุกตัวนะครับเป็นสีเขียวนั่นเองครับ โอเคเรียบร้อยแล้วพอมาถึงตรงนี้นะครับก็ทำการตีเราจะต้องตีลูกแก้วสีเขียวทั้งหมด3ลูกนะครับถึงจะทำ damage ใส่เจ้าบอสตัวนี้ลงนะครับไปลุย เรียบร้อยครับเป็นไง step ง่ายไหมไม่มีอะไรเลยนะโอเค มาครับผมหน้าสำคัญมาแล้วครับ โอเคมา ลดทำให้ตายเราลงนะครับ ไม่เป็นไรครับ โอเคพอลดมามันจะเป็น skill ของทางด้านคิงกับควีนอะที่สามารถลด cooldown ของทีมเราได้นะครับเห็นไหม โอเค ตรงนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นจุดที่เขาเรียกว่าอะไรสำคัญอีกจุดหนึ่งนะครับผมเนาะก็มันจะทำให้เราอะตีได้แค่3ทีนะครับตีได้แค่3ทีนะแล้วก็บอสนะครับผมจะ buff เขาเรียกว่า buff โล่สีทองแล้วก็โล่ไอ้รูปผาครึ่งอะชึกออกมาเราต้องหาตัวที่ล้างสถานะทั้ง2สีนี้ออกไปให้ได้นะครับและที่สำคัญเลยคือบอสมันจะทำให้เราอะกด perfect ได้ยากขึ้นด้วยเพราะฉะนั้นด่านนี้ถ้าเกิด จริงๆเรือผมไม่แนะนำให้ใช้เรือลาบูนตัวนี้เท่าไหร่นะถ้าเกิดเราเป็นคนที่กดไม่ค่อยแม่นนะก็จะแนะนำเป็นเรือ Going Merry นะครับก็จะทำให้กดติด perfect ได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับผมโอเค มาถึงตรงนี้นะฮะต้องบอกว่า step ก็ไม่มีอะไรมากนะครับหมุนหกล่องนภาลงมาก่อนนะครับผมแล้วก็ใช้ skill ของไอ้ตัวเนี้ยเราต้องหาอย่างที่บอกคือหาตัวที่ล้างสถานะโล่ทั้งสองนี้ทั้งสองอันนี้ออกไปให้ได้นะครับ เรียบร้อยครับไปไงล้างเรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วก็กด skill ของหกล่องนภานะครับ ถามว่าทำไมถึงต้องกด skill ของหกล่องนภานะครับเพราะว่า จะทำการ buff เห็นปะ buff ไอ้ลูกกระโหลกไขว้อะใส่บอสทำให้โจมตีตัวที่ติดสถานะตรงนั้นแรงขึ้นนั่นเองนะครับก็จะทำให้ damage เหลือเฟือแล้วตอนนี้ถ้าเกิดไม่ใช้ skill เนี้ยรู้สึก damage จะไม่พอนะต้องบอกก่อนนะครับเพราะว่ามันตีได้แค่3ทีไงนะครับผมโอเคตรงนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับพยายามเอาตัวสีเขียวที่แข็งแกร่งที่สุดในทีมของเรานะครับทำการโจมตีเลยนะครับดูนะครับผมไป เรียบร้อยครับจริงๆแค่โดนโซโลทีเดียวก็ตายแล้วนะ <laughs> โคตรแรง นะครับผมเนาะ step ก็จะประมาณนี้เลยนะต้องบอกว่า step ยากเอาเรื่องอยู่นะ ผมมองว่าแม่งยากอยู่นะเว้ย step อะไม่ใช่ง่ายๆนะครับผมเพราะว่าอย่างที่บอกเลยคือ บอสมันค่อนข้างที่จะ buff เยอะมากๆนะครับทำให้เราต้องจัดตัวละครเข้าไปหลายตัวนะครับซึ่งใครที่มีตัวละครน้อย อยู่แล้วอันนี้ก็ต้องบอกตรงๆเลยว่าคุณนี่แทบจะหมดสิทธิ์เล่นด่านนี้เลยนะครับโดยเฉพาะผู้เล่นหน้าใหม่ที่ยังไม่ค่อยเข้าใจ mechanic เกมรวมถึงการใช้ support ability ของเพื่อนต่างๆนะครับก็จะค่อนข้างที่จะยากนะครับผมแล้วก็ลองดูหาดูทีมใน YouTube ก็ได้นะครับว่าเขาใช้ทีมอะไรกันบ้างแต่ผมมีทีมเนี้ยผมว่าทีมนี้มันค่อนข้างที่จะชัวร์นะครับแล้วก็ตัวละคร ผมคิดว่าเพื่อนๆน่าจะมีสัดส่วนมากหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะก็ลองดูลองปรับให้เข้ากับทีมเราให้มากที่สุดเนาะเพราะว่าส่วนมากเราก็ได้แค่แนะนำไงเพื่อนๆก็ต้องมา adapt เข้ากับทีมตัวเองอยู่ดีนะครับผมโอเคก็หวังว่าคลิปนี้นะฮะก็จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆที่กำลังจะผ่าน dungeon นี้ละกันนะครับไปฟาร์มคิงกันได้เลยนะครับผมเนาะช่วงนี้ผมว่างๆผมก็จะมาฟาร์มเนาะไม่รู้เลยกูฟาร์มเก็บไว้ก่อนนะครับเพราะว่าตัวก็ไม่ค่อยมีด้วยนะผมมาไม่ค่อยได้เล่นไงก็จะพยายามฟาร์มแล้วกันนะครับแม่งเดี๋ยวตัวละครตามเขาไม่ทันดิ <laughs> นะครับผมโอเคเหมือนเดิมนะครับผมใครที่ชอบคลิปแบบนี้นะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม